ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโคปา99 เว็บตรงฝากถอนใน1นาที สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของมังงะวันพีซในตอนที่ 953 โดยในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนว่าจิ้งจอกแปลงกาย และหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคาโปเน่เช่นเคยนะฮะ ซึ่งหน้าปกในตอนนี้มีข้อความว่า ยึดเรือศัตรูสำเร็จ มุ่งหน้าสู่ทิลเลอร์บาร์ก และเนื้อหาของมังงะในตอนที่ 953 นะก็จะเป็นตอนย้อนอดีตที่บอกว่า ในสมัยก่อนตอนที่ฮิโยรินะจากคาวามัตสึไปเนี่ยเธอนั้นก็ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้คาวามัตสึ โดยจดหมายนั้นมีข้อความว่า ถึงคาวามัตสึขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ข้าจะไม่เป็นอะไร จากฮิโยริ และเมื่อคาวามัตสึเห็นจดหมายของฮิโยรินะเขาเนี่ยก็ได้ร้องไห้แล้วก็ออกตามหาเจ้าหญิงของเขาไปทั่ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วคาวามัตสึก็หาไม่เจอ แล้วก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะแคว้นลิงโกะ ซึ่งในตอนนั้นกิวคิมารุที่กำลังบาดเจ็บนะเขาเนี่ยก็ยังคงวิ่งหนีโซโลต่อไปเรื่อยๆ และโซโลก็ได้พูดออกมานะว่าขนาดบาดเจ็บมันก็ยังไม่ยอมแพ้อีกแฮะเจ้าบ้านั่น และที่นี่มันที่ไหนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นก็ตามรอยเลือดมันไปก็แล้วกัน แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่สะพานโออิฮังงิ โดยกับปากคาวามัตสึก็ได้พูดกับฮิโยรินะว่า เราควรไปจากที่นี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าสมัยนี้เนี่ยยังมีพวกนักล่าโหดๆอยู่อีก แล้วก็สงสัยจังเลยว่านักพรตร่างใหญ่เมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นใครกันแน่ แล้วคาวามัตสึก็ได้ย่อตัวลงนะแล้วก็บอกว่า ขึ้นมาสิทางต่อไปจากนี้มันเดินลำบากนะ และฮิโยริก็ได้ทำแก้มป่องนะแล้วก็บอกว่านี่ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะคาวามัตสึ ซึ่งคาวามัตสึไม่ได้ยินก็ได้หันมาบอกนะว่างั้นเหรอ แล้วทำไมท่านถึงทำหน้าเป็นเด็กงอนตุ๊บป่องล่ะ ฮิโยริก็เลยตอบกลับไปนะว่าใจร้าย ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าต้องมากมายแต่ก่อนอื่นเนี่ยทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ และคาวามัตสึก็ได้เริ่มเล่านะว่า หลังจากที่ท่านจากข้าไปเนี่ย ที่นี่คือสถานที่ที่ข้าต้องมาจัดการบางอย่าง และถ้าหากว่ามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเจ้าหญิงเนี่ย ข้าก็จะมาทำการควานท้องที่นี่ณสถานที่แห่งนี้ เมื่อก่อนภาคเหนือลิงโกะกับฮาคุมาอิเนี่ยถูกปกครองโดยตระกูลชิโมสกิอันยิ่งใหญ่ โดยไดเมียวมีนามว่า อิชิมารุชิโมสกิ ซึ่งเขานั้นเป็นนักดาบที่มีจิ้งจอกคอยเคียงข้างเสมอ แต่ก็โชคไม่ดีเพราะว่าลิงโกเนี่ยก็ได้กลายเป็นดินแดนร้างจากฝีมือของไคโด และท่านรู้จักพิธีสุสานนิรันดร์ของแคว้นลิงโกไหม ฮิโยริก็เลยตอบมานะว่า ข้าเคยได้ยินมาว่าที่นี่มันหนาวมาก จนทำให้ศพที่อยู่ในโลงนั้นแช่แข็งและคงสภาพได้เป็นร้อยปี และคอมาสือก็ได้พูดต่อนะว่าถูกต้องและสุสานของแต่ละคนเนี่ยก็จะถูกแยกด้วยดาบของพวกเขา และในสุสานเหล่านั้นก็มีดาบที่โด่งดังอยู่ และด้วยเหตุผลนั้นมันก็เลยมีพวกโจรปล้นสุสานและนี่ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันของแคว้นลิงโกะ แล้วก็ได้ตัดภาพไปยังอดีตนะซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ก็มีเสียงของจิ้งจอกนั้นดังขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นจิ้งจอกตัวนั้นนะฮะก็กำลังทำการขับไล่พวกโจรปล้นสุสาน และจิ้งจอกตัวนั้นก็ได้เห่าคาวามัตสึนะซึ่งคาวามัตสึเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าให้ข้าตายอย่างสงบไม่ได้หรือไง แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าคือโอนิมารุไม่ใช่หรือไง โดยชื่อของจิ้งจอกตัวนั้นนั่นคือโอนิมารุ มันเป็นคู่หูของท่านอุชิมารุชิโมสกิซึ่งก็คือไดเมียวคนล่าสุดของแคว้นลิงโกะ และคาวามัตสึก็ได้พูดขึ้นมานะว่าข้าเคยพบเจ้ามาก่อน แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรนะจิ้งจอกตัวนั้นเนี่ยก็ได้สลบและนอนลงไปกับพื้น แล้วคาวามัตสึก็ได้พูดนะว่าที่ผ่านมาเจ้าปกป้องสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดเลยหรือไง มันมากกว่า5 ปีนะตั้งแต่แคว้นลิงโกเนี่ยได้ถูกทำลายไป โอนิมารุนั้นคอยต่อสู้กับพวกโจรปล้นสุสานเพียงลำพัง และเหล่าผู้ที่เกิดในแคว้นลิงโกเนี่ยพวกเขานั้นก็จะได้รับดาบตั้งแต่เกิด และพวกเขาก็จะใช้ชีวิตกับดาบ และเมื่อพวกเขาตายดาบเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกปักเอาไว้ที่สุสานเพื่อเป็นสัญลักษณ์ และคาวามัตสึก็ได้ทำการทำแผลให้จิ้งจอกตัวนั้นและเขาเนี่ย ก็ได้นำอาหารมาแล้วก็บอกว่าดูนี่สิข้ามีอาหาร จิ้งจอกนั้นชอบเต้าหู้อาบุระอาเกะใช่ไหม และถ้าเกิดว่าเจ้าไม่กินเนี่ยแผลของเจ้าก็จะไม่หาย และถ้าเกิดว่าเจ้าตายไปก็จะปกป้องสุสานของเจ้านายไม่ได้ และเมื่อได้ยินแบบนั้นนะโอนิมารุเนี่ยก็เลยยอมกินอาหารของคาวามัตสึ และอยู่มาวันหนึ่งจิ้งจอกโอนิมารุนะฮะ ก็ได้มาเห็นภาพของคาวามัตสึที่กำลังขุดหลุมศพ ซึ่งมันก็ทำให้โอนิมารุนะโมโหเป็นอย่างมากแต่คาวามัตสึก็ได้พูดนะว่าอย่าเอะอะไป ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะข้าเข้าใจนะว่าเจ้าโกรธแต่ข้าขอร้องแหละให้อภัยข้าด้วย และจิ้งจอกโอนิมารุก็ได้ทำการกระโดดกัดแขนคาวามัตสึนะฮะ แล้วคาวามัตสึก็ได้พูดว่าปล่อยนะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่า ข้าไม่ได้อยากรบกวนผู้ที่ล่วงลับหรอก แต่ว่าในอีก13 ปีข้างหน้าจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้น วันที่เกียรติยศของเราซามูไรจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง และเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเขาต้องมีอาวุธในสนามรบน่ะดาบที่จะถูกกวัดแกว่งจะถูกใช้โดยสหายของพวกเขา จิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในดาบน่ะจะทำให้เหล่าซามูไรแข็งแกร่งขึ้น และมันจะมอบพลังให้พวกเขานั้นเอาชนะศัตรูได้ที่นี่นั้นยังเป็นสนามรบอยู่ การต่อสู้ระหว่างโจรสลัดอสูรกับวาโนะน่ะมันยังไม่จบ และมันยังเร็วไปที่จะให้ดาบพวกนี้หยุดพัก จนกว่าวันแห่งโชคชะตาจะมาถึงเขาจะไม่ยอมให้โจรเหล่านั้นมาขโมยดาบไป และข้าต้องรวบรวมพวกมันเอาไปซ่อน อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสำหรับคนอย่างข้าที่ทำภารกิจไม่สำเร็จคนอย่างข้าที่ไม่สามารถปกป้องท่านฮิโยริได้ อย่างน้อยนี่คือสิ่งที่ข้าทำได้ไม่สิมันเป็นสิ่งเดียวที่ข้าพอจะทำได้ต่างหาก ซึ่งคาวามัตสึก็ได้พูดไปร้องไห้ไปในและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับจิ้งจอกว่า ถ้าข้าไม่ทำอะไรลงไปสักอย่างแล้วก็ความรู้สึกผิดมันคงกัดกินตัวข้า และถ้าเกิดว่าเจ้าหิวนักก็กระชากแขนของข้าออกไปเลยข้าจะไม่หยุดแน่นอน แล้วเมื่อจิ้งจอกอนิมารุได้ยินแบบนั้นนะมันก็เลิกกัดคอมาสึแล้วก็เลียแผลให้แทน แล้ววันต่อมาเมื่อคาวามาสึนั้นตื่นขึ้นมานะเขาก็ได้เห็นภาพที่จิ้งจอกอนิมารุเนี่ยกำลังใช้ขาทั้งสองข้างนั้นขุดดาบออกมาจากหลุมศพ เดี๋ยวคาวามาสึก็ได้คิดในใจนะว่า น่าประหลาดใจแฮะ มันเข้าใจที่ข้าพูดด้วย และคาวามาสึก็ได้พูดกับจิ้งจอกนะว่า เราต้องหาที่เก็บดาบแล้วควรขุดไปใต้ดิน วันนี้เราก็จะไปขุดสุสานกันเหมือนเดิม และอยู่มาวันหนึ่งคาวามาสึก็ได้พูดนะว่าข้าหิวจังถ้าเกิดว่าเอาดาบนี้ไปขายในเมืองหลวงสัก 2-3 เล่มแล้วก็ และเมื่อจิ้งจอกได้ยินแบบนั้นก็เลยโมโหแล้วก็เห่าออกมานะฮะ แล้วเขามาสึก็ได้ไปเมืองหลวงแล้วกลับมาด้วยสภาพมอมแมมแล้วก็บอกว่าข้าไปขอยืมอาหารมาได้นะ โดยเรื่องราวก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่านะฮะเขามาสึแล้วก็จิ้งจอกเนี่ย ก็ได้ทำการขุดสุสานแล้วก็ไล่โจรต่อไปเรื่อยๆ จนมาวันหนึ่งที่พวกเขาขับไล่โจรนะโจรเนี่ยก็ได้ถามว่าแกเป็นใคร ซึ่งเขามาสือที่คุ้มหน้าอยู่ก็ได้บอกนะว่า ข้าคือกิวคิมารุแห่งสะพานโออิฮังงี้ ผ่านจุดนี้ไปคือใจกลางของแคว้นลิงโกะข้าจะไม่ยอมให้ใครเอาอะไรไปจากสุสานทั้งนั้น และจงทิ้งอาวุธทั้งหมดของพวกเจ้าไว้ที่นี่ซะ แล้วเขามาสือในปัจจุบันก็ได้บอกเฮียวลีนะว่า หลังจากที่ทำแบบนั้นไปได้สักพักเนี่ย ข้าก็ได้ไปที่เมืองหลวงเพื่อหาอาหาร แต่ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างจึงทำให้ข้าเนี่ยไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้ ซึ่งเหตุการณ์นั้นคือการที่เขามาสื่อนะไปขโมยเต้าหู้แต่ดันถูกคนที่เมืองหลวงนะจับเอาไว้ได้ แล้วเขามาสื่อก็ได้พูดต่อนะว่ากิวคิมารู้งั้นเหรอ หรือว่ามันแค่บังเอิญกันนะ ข้าก็แค่คิดชื่อออกมามั่วๆเท่านั้น และเฮียวลีก็ได้ถามนะว่าแล้วเจ้ามาหาจิ้งจอกที่นี่งั้นเหรอ เขามาสื่อก็ได้ตอบนะว่า ข้าไม่ได้หวังจะเจอนี้มารู้ที่นี่หรอกเพราะมันคงเบื่อที่จะรอแล้วแหละ และอย่างเรื่องมันก็ผ่านมาตั้ง13 ปีแล้ว และข้านึกภาพมันตอนที่อยู่ที่นี่ตลอดไม่ออกเลย แต่อย่างน้อยถ้าเกิดดาบที่เราซ่อนเอาไว้ยังอยู่เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอสำหรับ 200-300 คนแต่ เขามาสื่อยังพูดไม่ทันจบนะเฮียวลีเนี่ยก็ได้ตะโกนเรียกโซโล โซโลก็เลยหันมาแล้วก็บอกนะว่า เจ้าตัวใหญ่นั้นมันหายไปแล้วแต่ว่า มันได้เปิดประตูทิ้งเอาไว้ มันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่เราควรจะตามมันไปดีไหมหรือว่าจะเข้าไปในนี้ดี เขามาสื่อก็เลยพูดขึ้นมานะว่าถ้าเกิดผ่านตรงนั้นไปเนี่ยจะเป็นเส้นทางใต้ดิน และคินามอนก็ได้ติดต่อผ่านแมลงสื่อสารมานะว่า เข้ามาสื่อ ข้าดีใจจริงๆที่เจ้ายังไม่ตาย เขามาสื่อก็เลยบอกนะว่าเพราะว่าเหตุการณ์ในแคว้นนูด้งก็เลยทำให้กำลังพลของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากแต่ว่าเรามีอาวุธไม่พอใช่ไหม คินามอนก็เลยตอบนะว่า เจ้าเข้าใจสินะใช่แล้วนั่นคือปัญหาใหญ่ โอโรจินั้นทำการยึดดาบทั้งประเทศในเวลาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา แล้วเขามาสื่อที่อยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยดาบนะก็ได้บอกว่า ไม่ต้องห่วงไปไม่ว่าเจ้าจะรวบรวมทหารได้มากเท่าไหร่ก็ตาม เรามีอาวุธเพียงพอสำหรับทุกคนแน่นอน และส่งกำลังพลมาที่ตำแหน่งที่ข้าจะบอกเจ้าซะ แล้วเขามาสื่อก็ได้คิดในใจนะว่า ทำไมถึงมีอาวุธมากมายขนาดนี้ เป็นฝีมือนี้มารู้ไม่สินี่มันเป็นฝีมือของมนุษย์ และกิวคิมารุที่ได้รับบาดเจ็บนะเขาเนี่ยก็ได้ยืนมองอยู่ด้านนอกและอยู่ดีๆนะเขาเนี่ยก็มีควันระเบิดขึ้นมาแล้วก็กลายร่างนะเป็นโอนิมารุ และจิ้งจอกโอนิมารุตัวนั้นก็ได้เดินจากไป แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่โซโลแล้วก็เฮียวริ โดยเฮียวริก็ได้พูดกับโซโลนะว่า ท่านโซโลจูโร่ หากว่าดาบของท่านคือชูซุยจริงๆแล้วก็ได้โปรดมอบมันคืนให้กับประเทศวาโนะเถอะ และเมื่อโซโลได้ยินแบบนั้นก็เลยตะโกนบอกนะว่า ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่ามันคือดาบฉัน และฮิโอริก็ได้พูดต่อนะว่า ข้าจะมอบดาบเล่มที่เหมาะสมเป็นการชดเชยให้ มันเป็นดาบของท่านพ่อที่ส่งต่อมาให้ข้า ดาบอันโด่งดังเอ็นมะ และมันเป็นดาบในตำนานที่มอบบาดแผลเดียวที่ไคโดนั้นมี โอเคเนื้อหามังงะวันพีชในตอนที่ 953 ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ และถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ส่วนใครที่มีความเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ